สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast ก้าวไกลพร้อมแข่งขัน ร่วมมือเพื่อไทย ยันไม่จับมือพรรคทหารจำแลง รวมไทยสร้างชาติ พลังประชารัฐ เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ได้ให้ความเห็นระหว่างลงพื้นที่ พบปะประชาชนฝั่งธนบุรีเพื่อแนะนำตัวผู้สมัครสสถึงความเป็นไปได้ที่พรรคเพื่อไทยกำลังเตรียมเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี สองรายชื่อคือนางสาวแพทองธารชินวัตรและนายเศรษฐาทวีสิน พิธากล่าวว่าอันดับแรกต้องขอแสดงความยินดีกับพรรคเพื่อไทย ขณะที่พรรคก้าวไกลพร้อมทั้งแข่งขันและร่วมมือกับแคนดิเดตนายกทั้งสองท่าน ซึ่งตนก็รู้จักกันมาตั้งนาน ตั้งแต่ก่อนทำงานการเมืองทั้งคู่ ส่วนการลงพื้นที่ก็ไม่หนักใจตนมั่นใจว่าจะลงพื้นที่ทั่วประเทศแน่นอน เราพร้อมร่วมมือกับพรรคร่วมฝ่ายค้านปัจจุบันทั้งหมด ด้วยความคิดว่าหากเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้งแล้ว สูตรการเมืองจะถอดออกมาเองโดยอัตโนมัติ หากมีหนักนิดเบาหน่อยก็สามารถแสดงจุดร่วมสงวนจุดต่างได้ ไม่ใช่การที่จับมือกับใครเพื่อหวังโควต้ารัฐมนตรี เมื่อถามถึงกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะจับมือกับพรรคพลังประชารัฐหลังเลือกตั้งเพื่อจัดตั้งรัฐบาล นายพิธามองว่าก็สามารถอนุมานไปได้เรื่อยๆ แต่สิ่งที่พรรคก้าวไกลสามารถควบคุมได้คือเงื่อนไขที่ชัดเจน เช่นพรรคทหารจำแลงอย่างรวมไทยสร้างชาติ หรือพลังประชารัฐ เราไม่สามารถเข้าร่วมได้อยู่แล้ว รวมถึงความท้าทายของประเทศไทยในปัจจุบัน พรรคร่วมฝ่ายค้านในปัจจุบันนั้นมีคำตอบที่ดีที่สุดให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน และขอตั้งใจทำงานมากกว่าจะมานั่งคิดสูตรจับมือเมื่อถามต่อไปถึงกระแสข่าวที่คณะกรรมาธิการของวุฒิสภา เตรียมศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่อง วาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีให้เกิน แปด ปี นายพิธาชี้ว่ามีคำตอบอยู่ในคำถามอยู่แล้ว ประชาชนสามารถทำให้เป็นหมันได้ โดยการทำให้ไม่ถึง ยี่สิบห้า ที่นั่งตั้งแต่แรก พร้อมย้ำว่านี่เป็นเรื่องของระบบไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีก็เปรียบเหมือนยาหมดอายุ และเป็นนายกคนละครึ่งมานานพอสมควร ถ้าพี่น้องประชาชนไม่เห็นด้วยก็สามารถทำหมันเรื่องนี้ได้ โดยไม่ต้องเลือกพรรคที่มีความคิดแบบนี้ตั้งแต่แรก ประเทศไทยเปลี่ยนเกมได้ทันที เรื่องนี้อยู่ที่ประชาชนจริงๆ นายพิธาทิ้งท้าย ส่วนเรื่องงานลงพื้นที่ที่ฝั่งธนครั้งนี้ นายพิธาระบุว่าพรรคก้าวไกลมีความมั่นใจต่อผลการเลือกตั้งในฝั่งธนบุรีเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเมื่อดูผลจากการเลือกตั้งในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง เมื่อครั้งเป็นพรรคอนาคตใหม่ พรรคก้าวไกลได้สสหกจากเก้าเขต ส่วนในการเลือกตั้งสกพรรคก้าวไกลก็ได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งและสองอยู่หลายเขต ทำให้เห็นว่าธนบุรีเป็นพื้นที่ประชาชนมีความต้องการการเปลี่ยนแปลงสูง ทั้งนี้รายชื่อว่าที่ผู้สมัครฝั่งธนของพรรคก้าวไกลได้แก่ เขตทวีพัฒนา สิรินสงวนศิลป์ เขตบางพลัดบางกอกน้อย พงพันธ์ยอดเมืองเจริญ เขตธนบุรี เท่าพิภพลิ้มจิตรกร เขตจอมทอง ชัยยามพวานมั่นเพียงจิต เขตทุ่งคุ แอนสิริวลัยกนก เขตบางขุนเทียน ณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ เขตบางบอน รัชนกศรีนอก เขตตลิ่งชัน ทิศรัตน์เหล่าหพล เขตภาษีเจริญ ปวิตาจิตกิจ เขตบางแค ธัญธร ธนินวัฒนาธร ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ